จะเริ่มได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ได้ยินค่ะ โอเคค่ะไมกี้ยังไงบ้างคะวันนี้
ผมพร้อมอยู่แล้วครับ ใจเกินร้อยครับผม
เราฟิตร่างกายยังไงบ้าง
ที่สุดครับผม
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ย
ยังไง
ก็คือร่างกายเราก็เตรียมพร้อมมาอยู่แล้วครับผม แล้วก็มีการซ้อมกันอย่างหนักหน่วงมากๆ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ก็คือทีมขวัญฤทัยก็คือแทบจะเต็มทีม มาซ้อมกันนะผมจริงจังกับงานนี้ครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นสโลแกนรู้แพ้รู้ชนะรู้ใจคุณ แต่ว่าขวัญฤทัยมาเอาแชมป์อย่างเดียวครับ
ในฐานะเด็กกิจกรรมอย่างเราวันนี้คือแบบตัวตึงเลยปะ เราเป็นเด็กกิจกรรมยืนหนึ่งนะ
ใช่ครับผม
แสดงว่าเรื่องสันทนาการของเราก็ต้องเป็นหนึ่งเป็นที่หนึ่งเลย
อยู่แล้วครับ สแตนเชียร์ขวัญฤทัยนี่ ที่หนึ่งอยู่แล้ว ไม่อยากจะขิงเท่าไหร่ แต่ว่าที่พูดไปก็คือขิงหมดแล้ว
เลย ระดับความม่วนจอยของเราเต็มร้อยให้เท่าไหร่
เต็มร้อยให้ล้านครับ
อ่า อ่า
วันนี้ม่วนจอยสุดๆครับผม
พูดถึงความฮอตหน่อยช่วงนี้ฮอตมากเลยถึงแม้ละครจะจบไปแล้ว
ครับผมขอบคุณทุกกระแสตอบรับเลยนะครับผมสำหรับละครเรื่องขวัญฤทัยนะครับผมก็ถ้าพูดถึงกระแสละครก็พูดอะไรไม่ได้นอกจากคำขอบคุณ แล้ววันนี้เราก็ได้มารวมทีมกันอีกครั้งหนึ่งก็หวังว่าทุกๆคนที่เป็นแฟนละครก็จะสนุกสนานกันนะครับ มาสนุกสนานไปด้วยกันกับเรา ดีกว่า
วาง แล้วหลังจากนี้เห็นว่าจะประกบละครเรื่องใหม่กับรุ่นพี่เลยอย่างพี่แมทอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ครับผมเป็นเรื่องต่อไป
เห็นว่าเรื่องนี้ก็แรง
แรงครับ เป็นเรื่องที่ เป็นบทแรงใช่ครับ
เห็นว่าเราอันเนี้ยดวงใจเทวพรหมเป็นละครเรื่องแรกของเราอย่างเงี้ยเราต้องฟันฝ่าแบบอะไรตั้งแต่ศูนย์จากศูนย์จนมาถึงวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โห ถ้าพูดว่าเริ่มจากศูนย์มาจนถึงวันนี้ก็ รู้สึก ขอบคุณครับ รู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆ ที่ได้มีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งในตรงนี้แล้วก็ คือจริงๆมันมีแต่ความรู้สึกดีๆ มีแต่ความรู้สึกที่อยากจะขอบคุณทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงวันนี้แฟนๆมารอเชียร์เรามาเยอะมาก
ขอบคุณมากๆที่มารอเชียร์กันนะครับ วันนี้ผมกับพวกเราทีมขวัญฤทัยจะเต็มที่ จะไม่ยอมแพ้แน่นอนครับผมเราไปสุดแรงสุดกำลังแน่นอนครับ
อ่ะสุดท้ายนี้ฝากแฟนๆหน่อยที่กำลังอยู่ในฮอลอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เตรียมตัว
ฝากถึงแฟนๆทุกๆคนนะครับผมว่า สีเขียว ถึงจะไม่เฟี้ยวแต่เฉี่ยวใจเธอครับ
ไมกี้เมื่อวานเห็นไปเก็บโปรเจกต์อะไรต่างๆด้วยเป็นไงบ้าง
ยังไงนะครับ
ไปเก็บโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้อะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
อ๋อใช่ครับผมก็ขอบคุณมากๆอันนี้คือขอบคุณจริงๆเซอร์ไพรส์มากๆตอนแรกผมไม่รู้เลยผมเพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าจะมีโปรเจกต์มาเซอร์ไพรส์กันอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจกันผมก็จะเต็มที่กับหน้าที่ของผมเอง
เออ
ผมแล้วก็จะเอาแชมป์มาให้ได้
เออทุกวันนี้ด้อมใหญ่ขึ้นเยอะมากๆเลยนะ
เหรอครับ
เขินเลย
เขินครับเขิน
ช็อตโลเนี่ยช็อตใหม่
เขินเขินครับผมเวลาพูดถึงอะไรแบบนี้มันจะเขินนิดนึงแต่ว่า ผมพูดอะไรไม่ได้นอกจากคำขอบคุณจริงๆครับผมก็ถ้าอยากจะ ทำอะไรเป็นการตอบแทนผมก็คงจะเต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผมได้รับมอบหมายมาครับขอบคุณมากๆครับ
อ่ะจนถึงวันนี้แบบ pre-debut ก็ยังแบบเป็นที่เลื่องลืออยู่จะมีอะไรปล่อยมาอีกไหมคะ
เมื่อวานผมยังเห็นคลิปใหม่อยู่เลยครับ
เอาคลิปใหม่มาเรื่อยๆเหรอ
ใช่ครับ PW ก็
เออ
ขอบคุณทุกๆคนที่ <laughs> มาขุดเหรอ <laughs>
เออ
ตอนล่าสุดมีคนปล่อยคลิปตอนเราสมัยเวิร์กช็อปที่ผมประมาณเนี้ยเอ้ยยังไง
ขอบคุณที่ขุด อ๋อใช่ ไม่ใช่ใครไหนหรอกก็คือทีมขวัญฤทัยนี่แหละ
เอออ่า
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกครับผมคือก็มันเหมือนเป็นการได้ย้อนกลับไปดูตัวเองว่าเฮ้ยเรามาจากตรงไหนแล้วมาทุกวันนี้คือโอ้โห
อืม
มีหลายๆคนเห็นผมไปอ่านไล่อ่านคอมเมนต์ดูเขาบอกว่าอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจพิยดาแล้ว
อ่า อ่า
<laughs> ก็แบบใช่ครับผมมองแล้วผมยังไม่กล้าดูจนจบคลิปเลยอ่ะ
เออ เออ เออ
ก็สนุกดีครับผมแบบตลกดีได้เห็นแบบว่าก้าวแรกของตัวเองอะไรเงี้ยผมเป็น moment ที่รู้สึกดีครับ
มันเป็นเขินหรือมันภูมิใจมากกว่ากันอ่ะเพราะว่าแบบหลายคนดูแล้วเราก็แบบมีเสียงชื่นชมด้วยบางคนก็ดูแล้วเอ็นดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ <coughs> มันเขินมาก
เออ
เขินมากแล้วก็รู้สึกแปลกๆแปลกๆไม่ชินครับผม
แปลกๆไม่ชินเหรอ
ใช่ตอนนั้นยังผมยาวอยู่เลยฮะ
เออ
ก็แบบ เขินอะ <laughs> ไม่กล้าดูเอาจริงๆไหมผมยังดูคลิปตัวเองไม่จบเลยเพราะว่า
เออ เหรอ
ดูได้แค่ครึ่งเดียวแล้วแบบ
เออ
ต้องปิดตา
เออเออหรือคนอื่นปล่อยมาเยอะแล้วเรามีจะปล่อยของตัวเองออกมาบ้างไหม pre-debut ของเราปล่อยเองเลยอะไรอย่างงี้
มีเหลือให้ผมปล่อยเองด้วยเหรอครับ
<laughs> ไม่มีแล้วเหรอ
แฟนๆปล่อยหมดแล้ว
<laughs>
เออ
ก็รอดูแล้วกันครับผม มีบางคนขอ request แบบ pre-debut มาก็ยังหาไม่เจอกัน
อ่า
ไม่เป็นไร
เออ
เป็นล่าสุด
สู้ๆนะครับ
กับคลิปอาหารของเราเมนูล่าสุดขนมหม้อตาล
ครับผม
อร่อยไหม
ขนมหม้อตาลใช่ผมทำเพราะว่าผมเห็นใจพิสุทธิ์เขาทำกันผมก็เลยอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยมันจะ อร่อยหรือเปล่าจะทำได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยผมขนมไทยผมชอบขนมไทยอยู่แล้วทำยากดีครับชอบอะไรยากๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน
มีเมนูต่อไปหรือยัง
ยังครับผมตอนนี้ยังอยู่ที่หม้อตาลแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่ครับกับขนมหม้อตาล
แต่ว่าขนมที่เป็นขนมฝรั่งกับขนมไทยเงี้ยความต่างอันเนี้ยยากมากน้อยแค่ไหน
เสน่ห์ต่างกันครับระหว่างขนมไทยกับขนมแบบต่างชาติแต่ว่าก็มีกลิ่นอายของแบบเสน่ห์ที่คนละแบบกันครับผมแล้วแต่คนชอบ
ยากไหมกว่าจะได้ออกมาแต่ละคลิปกว่าแต่ละเมนูคิดเองทำเองหมดเลยปะ
ที่ ขนมหม้อตาลผมทำจนถึงตี 4อ่ะ เริ่มทำตี 3
ที่อ๋อ
ไม่ใช่
ใช่ใช่
ไม่ใช่แต่ว่าคือจริงๆมันใช้เวลาทำนานมากผมเห็นละว่าใจพิสุทธิ์เขาทำกันมันดูทำง่าย
เออ
โหไม่ง่ายเลยทุกคนขนมไทยทุกเมนูที่ผมทำอ่ะบัวลอยอะไรอย่างเงี้ยไม่ง่าย
อืม เออ
จริงๆแต่อยากให้ลองทำดูนะครับผมมันสนุกจริงๆมันฮีลใจได้นะเวลาทำกับข้าวทำอาหารทำขนมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นการฮีลใจผมเหมือนกัน
มีเมนูไหนภูมิใจที่สุดบ้างไหม
ภูมิใจที่สุดเหรอครับ
มีเค้กทุเรียนไหมของอร่อยมาก
เค้กทุเรียนอร่อย
เออ
ทุเรียนอร่อยทุเรียนอร่อยอยากทำอีกเดี๋ยวถ้าเกิดแม่ผมลงมาผมก็อาจจะอยากทำให้แม่ชิมอะไรเงี้ย
เออเอ้ยแฟนๆจะมีโอกาสได้ชิมไหมคะ
อ๋อแฟนๆก็ ชิมทิปไปก่อนนะ <laughs> ชิมทิปได้ไหมฮะ
อันนี้คือแจกสูตรเลยคะอันเนี้ย
ผมจะพยายาม insert ใกล้ๆให้ได้กลิ่นออกมาจากผ่านหน้าจอแล้วกันนะครับผม
เออแล้วอย่างพี่ยะมีโอกาสจะได้ชิมไหมพี่ยะอะ
โอ้โห
ใกล้ตัวสุดตอนเนี้ยอะ
ถ้าเกิดว่าผมได้มีโอกาสทำแล้วกัน
อ่า
ถ้าผมมีโอกาสได้ทำแบบเยอะๆเดี๋ยวผมเอามาแจกจ่ายให้ทุกๆคนได้ชิมกันแต่ว่าตอนนี้คือบางเมนูผมก็ไม่กล้าให้คนชิม ครับผมเองยังไม่กล้าชิมเลย
เราไมกี้ตอนนี้แบบว่าเข้าวงการแล้วมีอะไรที่อยากทำบ้างสำหรับไมกี้ตอนนี้ ในวงการบันเทิง
ตอนนี้ก็ ถ้าสิ่งที่ผมอยากทำจริงๆก็คือพัฒนาตัวเองอะครับอย่างตอนนี้ผมก็พยายามหาเรียน acting เรียนร้องเพลงเรียนอะไรแบบนี้ เพื่อพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆคือก็ตั้งใจที่จะยึดอาชีพนักแสดงนี้เป็นหลักของชีวิตแล้วนะครับตกหลุมรักการแสดงแล้ว
ก็รอติดตามเรื่อยๆเนาะ
รอติดตามได้เรื่อยๆครับผม
ฝากผลงานหวานรักต้องห้ามหน่อย
ได้ครับผมก็ขอฝากผลงานนะครับผมละครชุดดวงใจเทวพรหมนะครับผมยังไม่จบนะครับกับใจพิสุทธิ์เดิมสอนพรชีวันแล้วก็สำหรับหวานรักต้องห้ามใครที่รออยู่อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจดูกันนะครับผมเป็นบทละครกับสมัยใหม่มากๆก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ได้ดู
ไมกี้ตรงนี้
มีคำถามจากทางบ้านนิดนึงค่ะคำถามจากทางบ้านถามว่าได้เห็นโปรเจกต์ตรงนี้ที่แฟนๆทำให้หรือยังคะ
เห็นแล้วครับผมดีใจมากๆเมื่อวานผมก็แอบไปแบบว่าแอบถ่ายรูปแอบเซลฟี่อะไรแล้วคือขอบคุณมากๆมันเป็นเซอร์ไพรส์ของผมจริงๆเพราะผมเองก็ยังไม่รู้ผมเพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่วันนี้เองครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
โอเคนะคะ ค่ะเรียบร้อยค่ะ